เอาละครับอีกหนึ่งนักชกจากสปป.ลาวครับเมืองลาวปุ๋ยโฟร์แมน นักชกในมุมน้ำเงินครับชื่อจริงชื่อนายเพชรดอนสวัสดีครับปัจจุบันในวัย19 ปีส่วนสูง162 เซนติเมตรส่วนทางด้านนักชกในมุมแดงครับพญาเม่นศิษย์ลมหนาวครับนายภูวดลบานสุขุมนักชกจากอำเภอเขาฉกรรจ์จังหวัดสระแก้วในวัย19 ปีเท่ากันส่วนสูง167 เซนติเมตร
แพ้กับยุทธพงศ์ มิตรไทยยิมครับ
เอาละครับยกแรกครับ เริ่มต้นขึ้นแล้วครับอย่ากระพริบตา
เมืองลาวนั้นเบียดเข้าหาทันทีแล้วพยายามถีบซ้ายเจอสวนด้วยหมัดเติมด้วยแข้งซ้ายเลยครับ พญาเม่น แม่เม่นอย่างเดียวนี่เขาบอกว่า ยังมีพิษส่งหลายกาจแล้วครับนี่เป็นพญาเม่นด้วยครับ
เอาละครับหยอกล้อกันก่อนนะโอ้โหฟันด้วยศอกขวาไปที่ครับท้าทายเลยครับเรียกว่าท้าทายอำนาจมืดครับ
โอ้ เมืองลาวนั้นประเภทยิ่งเจ็บยิ่งเดินเลยครับ ขวางซ้ายหน้าครับพญาเม่นเมืองลาวขยับเข้ามาพยายามจะสร้างจังหวะกับตัวเองแล้วเมืองลาวขยับถีบซ้ายเกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยหมัด 1-2 แล้วเติมด้วยแข้งซ้ายหน้า
ไปยืนรอไม่ได้ครับพญาเม่นแกเป็นประเภทอาวุธคมครับ เมืองลาวเล่นงานไปที่เหนือหัวเข่าทางด้านซ้าย แล้วถีบด้วยซ้ายครับ
ขยับเปิดเกมวางแข้งซ้ายเลยครับเมืองลาว
เอาละครับไล่จี้เข้ามาครับ ทำเอาไว้ถีบที่หน้าขาเอาคืนเกี่ยวรถดีครับ กำปั้นขวาตรงครับเล่นงานเข้าไป
ประเภทถอยหลังหกล้มแล้วครับเมืองลาวต่อยทุกครั้งนี่ไม่ว่าจะแพ้หรือว่าจะชนะครับ ดุเดือดแฟนมวยถูกใจทุกครั้งเลยครับเมืองลาว
ดูนะครับ เล่นงานซ้ำเข้าไปที่เดิมครับเหนือหัวเข่าซ้ายครับของธนาพญาเม่น ไล่ตอนเลยครับเมืองลาว
พยายามจะถีบซ้ายไว้ครับ ถีบขวา แล้ววางแข้งขวา พญาเม่นพยายามจะสวนด้วยหมัด 1-2
พยายามจะสวนแหละครับนะครับเมืองลาวยังไม่ไปขยับครับ ซ้ายหน้าของธนาพญาเม่น เมืองลาวง้าง ต้องวนออกมาก่อนครับ นี่แหละครับไม่ประมาทครับวิ่เมืองลาวหวดด้วยแข้งขวาฝังเข้าไปที่บริเวณลำตัว
พยายามจะถีบซ้ายนำร่องมาก่อนครับเมืองลาวขยับวางแข้งขวาแล้วพยายามจะสวนด้วยหมัดแล้วครับเกี่ยวได้พยายามจะคืนด้วยหมัดขวาครับเมืองลาว
จังหวะฝีมือกับมวยบู๊ครับ พญาเม่นพยายามจะดึงจังหวะรอเหมาะครับ ไม่ชัดไม่ออกครับซ้ายหน้าอีกครั้ง
เมืองลาวเบียดเข้ามา พญาเม่นฟันด้วยศอกซ้าย ปักด้วยศอกซ้ายอีกแล้วครับพญาเม่นทิ้งด้วยหมัด 1-2
เมื่อสักครู่นี้เอานวมเช็คบาดแผลครับยังไม่แตกนะครับ
พยายามจะเน้นที่ศอกขวาแล้วก็พญาเม่นเจอแข้งขวาสวน เมืองลาวเบียดเข้ามาถีบซ้ายไป
เอาละครับเสียบเลยครับทางด้านเมืองลาวเอาละครับพญาเม่นตีคืนเมืองลาวล็อกล่างแล้วเหน็บด้วยเข่าขวาครับ ไม่ต่อเนื่องแยกออกมา ไล่ต่อครับ แกชิงจังหวะโชว์แสงยานุภาพก่อนเลยครับทางด้านเมืองลาว
พยายามจะโต้ด้วยแข้งขวาแล้วครับพญาเม่นแต่เมืองลาวไม่หลวมครับ พยายามโยกเข้ามาปักด้วยศอกซ้ายเลยครับพญาเม่น
เอาละครับกำปั้น 1-2 ของพญาเม่นครับ หมดยกที่1ครับ
เมืองลาวทิ้งด้วยหมัดขวาโอ้พญาเม่นพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาเมืองลาวล็อกในได้ตีด้วยเข่าขวา เอาละครับล็อกในได้พยายามจะใช้เหลี่ยมครับพญาเม่น
นี่แหละครับ ได้เหลี่ยมครับหักแล้วตีตามเข้าไปครับ เอาครับไล่จี้เข้ามาเสียบด้วยซ้ายครับทางด้านพญาเม่นเสียบด้วยซ้ายอีกที
โอ้โหเมืองลาวเล่นงานบริเวณลำตัวเลยครับ โอ้จังหวะเสียบซ้ายของพญาเม่นเจอหมัดฮุกซ้ายเลยครับโอ้ย
โอ้ ย มาแต่ลุกเร็วครับ นี่แหละครับจังหวะก้าวมาแทงครับเมืองลาวแกเล็งอยู่แล้วครับ
โอ้โหรออยู่แล้วครับ ลูกอย่างนี้นั่นแต่ในอดีตนั้นเคยสร้างประวัติศาสตร์มาแล้วครับจังหวะเสียบซ้ายแล้ว ฮุกซ้ายครับ
เอาละครับวางด้วยซ้ายหน้าครับทางด้านพญาเม่นเมืองลาวค้ำไว้พญาเม่นแทงด้วยซ้ายกระชากมาแม่ยังไม่ได้ครับ
โอ้โหพยายามจะขวางหน้าแล้วครับเมืองลาวพยายามมาถึงตบด้วยฮุกซ้าย ดูครับ สปีดการออกอาวุธของแกนี่ไม่ธรรมดาครับเมืองลาวเกี่ยวได้แล้วพยายามจะคืนด้วยแข้งขวา
เอาละครับ ซ้ายวัดระยะฮุกซ้ายมาเจอหมัดขวาคืนแล้วเสียบด้วยซ้าย เอาละครับเดือดแล้วครับ
โอ้พญาเม่นก็ปักหลักแรกแล้วครับเมืองลาวทีบซ้ายขยับเข้ามาพญาเม่นพยายามจะสวนด้วยศอกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวา
มาต้องเอานวมเช็คแผลอีกแล้วครับมาศอกขวาของธนาพยาเม่นครับเสียบด้วยขวาอีกทีแทงด้วยซ้ายบ้าง
โอ้พยายามเอาแล้วครับจังหวะเสียบเจอฮุกซ้ายทิ้งด้วยหมัดขวาเลยครับเมืองลาว
เอาละครับเสียบด้วยซ้ายมาเมืองลาวกระแทกซ้ายวัดระยะ วางด้วยแข้งขวาครับ ไล่ตอนต่อครับเอาละครับจับนายตี ได้กันคนละทีครับ
พยายามจะเล่นเกมตลอดเลยครับเมืองลาวขยับเข้ามา วางแข้งขวาพญาเม่นสวนด้วยแข้งขวาคืน เมืองลาวเสียบด้วยเข่าขวาพญาเม่นพยายามจะเสียบซ้ายเมืองลาวเสียบขวาคืน
เอาละครับพยายามจะกระชากหักมาไม่ลงครับ แต่บริเวณหน้าผากทางด้านซ้ายบวมปูด้แล้วครับพี่อ้นครับ
โอ ย เอาละครับมันยังไม่แตกครับแต่ยังบวม ขยับเข้ามาเมืองลาวพยายามจะต้อนครับวางแข้งขวาพยายามจะเสียบซ้ายคืนตบด้วยฮุกซ้ายเลยเมืองลาว
เอาละครับตีเข้ามาว่าเป็นประเภทบ้าพลังครับทางด้านเมืองลาวยิ่งโดนยิ่งเดินครับ
โอ้โห นี่แหละครับตบด้วยฮุกซ้ายอีกแล้วแล้วขวางหน้าตีด้วยเข่าขวาและเททิ้งเลยครับ
เอาละครับได้หลักได้เหลี่ยมไปครับจังหวะนี้พญาเม่นจับจังหวะ พยายามจะหาช่องอยู่นะครับ
เมืองลาว
ก็เริ่มแหยงเหมือนกันครับจังหวะดักแทงครับเพราะว่าเมืองลาวนั้นมีฮุกซ้ายหล่อสวนอยู่ครับ
ขยับทิ้งด้วยหมัดขวาบริเวณลำตัวเตะตบด้วยฮุกซ้ายอีกแล้วครับจังหวะแทงเข่านี่แกตบด้วยฮุกซ้ายแล้วดูครับวงในแกขวางหน้าอยู่เลยครับ
นี่แหละครับไม่ทันขาดคำครับมาทันทีนะครับฮุกซ้ายของเมืองลาวฮุกซ้ายตัดลำตัว
ตบด้วย โอ้โหดูครับจังหวะฮุกซ้ายแล้วขวางหน้าเทียบด้วยเข่าขวาเลยครับ
เอาละครับโอ้ยิ่งชกยิ่งคึกครับแล้วหมดยกที่2ครับ นี่ครับพยายามจะก้าวแทงกันสวนเลยครับ
โอ้ย
โอ้โหล้มทั้งยืนครับนี่ครับ พยายามจะแทงซ้ายครับแต่เมืองลาวสวนครับ ฮุกซ้ายดักเอาไว้ครับ
โอ้แม่นจริงๆครับจังหวะฮุกซ้ายของเมืองลาว
และนี่ครับศอกซ้ายดอกนี้แหละปูดเลยครับ
เอาแล้วก็ว่ากันต่อยกที่3ครับวงในขวางและตีด้วยเข่าขวาเลยครับเมืองลาว
ครับแยกออกมาโดยดร.นาคินคำศรีครับ ตบด้วยฮุกซ้ายอีกครั้งทิ้งด้วยหมัดขวา พญาเม่นพยายามจะเน้นที่วงในแล้วแหละครับ
พยายามจะดับเครื่องชนเลยครับ ขยับเข้ามาเสียบด้วยเข่าซ้าย มาแล้วครับหมัดขวาของพญาเม่นเจอหมัดขวาของเมืองลาวโอ
โอ้โห มายังลุกครับยังลุกครับเอาละครับโอ้ฮุกซ้ายแล้วเติมด้วยแข้งบวกอีกทีต่างฝ่ายต่างแลกต่างฝ่ายต่างสวนครับ
้ย เอาละครับพยายามจะสวนด้วยหมัดขวาครับพญาเม่นเจอฮุกซ้ายของเมืองลาวเมืองลาวก็ไม่หนีครับพญาเม่นพยายามจะปักศอกขวาเมืองลาวหวดด้วยแข้งขวาคืนทันที
มาเลยครับพยายามจะตัดลำตัวฮุกซ้ายแล้วล็อกล่างหักมาไม่ตีครับมา พยายามจะล็อกล่างครับทางด้านเมืองลาว
โอ้โหเบียดเข้ามาทีบเกี่ยวได้พยายามจะสวนด้วยศอกเมืองลาวเกี่ยวได้ขยับเข้ามา ดูครับทิ้งด้วยหมัดขวาเล่นงานบริเวณลำตัวแล้วสลับด้วยฮุกซ้ายครับ
โอ้โหเอาละครับพญาเม่นพยายามจะสวนด้วยศอกขวาเมืองลาวดึงจังหวะได้และเดินหน้าต่อครับ วางแข้งแรกกันทิ้งด้วยหมัดตามโดนศอกสวนอีกแล้วครับ
ขยับมาเมืองลาวล็อกในได้คนลงมาเสียบด้วยเข่าขวา
เอาละครับพญาเม่นออกมาหาจังหวะแล้วครับเมืองลาวไล่ต่อทุบลำตัวโอ้โห
โอ้ ย
ล่วงเลยครับ
โอ้
โอ้โหไส้แตกหรือเปล่าครับจังหวะนี้
โอ้โหสองแรงบวกครับ
โอ้เมืองลาวแกมุดเลยครับมุดและก็ทะลวงเลยครับด้วยกำปั้นขวาตรง
โดนหน้านี่ไม่เป็นไรครับแต่บอลโดนลำตัวนี่โอ้ยอดเยี่ยมเลยครับ
โอ้โหเยี่ยมจริงๆครับจังหวะนี้เป็นช็อตที่สวยครับ จังหวะทางด้านพญาเม่นพยายามจะสวนด้วยศอกขวานะครับ โอ้เมืองลาวกันล้วงเลยครับ ดึงจังหวะก้มหลบแล้วทุบ หน้าด้วยขวาตรงครับแลกเข้าไป โอ้ เก็บคองอเข่าไม่ทันเลยครับทางด้านพญาเม่น
โอ้สวยจริงๆครับดอกนี้
โอ้ดูภาพช้าดีกว่าครับนี่ครับ
โอ้โห
ดาบแรกที่เตือนมาก่อนครับ พยายามจะทุบพยายามจะแลกกันนี่ครับโดนอีกช็อตหนึ่งครับ ทุบด้วยหมัดขวาครับเปรี้ยงเข้าไปครับ มาถึงกับเซครับแต่ลุกขึ้นมาไวและจังหวะนี่ครับสวนเลยครับ
โอ้ย
โอ้ยขวาอัดลำตัวเข้าไปครับ
แกมุดเข้าไปต่อยเลยครับดูครับจังหวะ
ม้วนหน้าเลยครับทางด้านพญาเม่น
พญาเม่นนั้นรอฟันด้วยศอกขวาดูครับแต่หมัดนั้นถึงก่อนเลยครับ
โอ้เปิดช่องที่บริเวณลำตัว